สวัสดีค่ะ เต็นท์เล็กรถสวย อยู่ที่ลำลูกกาคลอง 2 นะคะ วันนี้จะเสนอ BMW ปี 2012 เครื่อง 2.5 F10 ไฮไลท์ตัวท็อปสุดค่ะ เดิมทุกชิ้นนะคะ ไม่เคยเฉี่ยวชน เกียร์สปอร์ตเปลี่ยนที่พวงมาลัย วิ่งใช้งานหมื่นต้นๆค่ะ มี BSI เหลือ 4 ปีเต็มนะคะ ยังไม่จดทะเบียนค่ะ เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อเจ้าของได้ ออกรถศูนย์ BM Thailand เยอรมันออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 3,290,000 บาท ราคาออกห้างอยู่ที่ 4,290,000 บาทนะคะสำหรับส่วนลดพิเศษถ้ามาจาก ecareasy นะคะ เจ้าของมีส่วนลดพิเศษให้ ติดต่อที่เจ้าของนะคะ 086-992-3311 คุณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ รถดีรถสวยเล็กค่ะ สวัสดีค่ะ